หัวคนยิง
ยังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบ
กำลัง reload มีศัตรูอยู่ตรงนี้กำลังยิงต่อสู้
ๆฉันปลิดชีวิตของศัตรูแล้วกำลังสแกนพื้นที่
ฉันกำลังถูกยิงสหาย
ฉันน็อกศัตรูแล้วกำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบ
พบศัตรูฉันสังหารศัตรูแล้วฉันสังหารทั้งทีมแล้วเจ๋งเลย
ๆเราถูกรุมมีหลายทีมโจมตีกำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
พี่คาเทมีอีกทีมกำลังโจมตีเรา
ศัตรูของเราพบกับจุดจบแล้วทั้งทีมถูกกำจัดกำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆกำลังพักชาร์จเกราะ
ยูตเมทพร้อมแล้วโอ้ดูสิมีคนเต็มตรีเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเราพวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอตกน้องไปอีกรายแล้วกำลังชาร์จเกราะของฉัน
ฉันมีพัฒนาการตรงนี้มันเจ๋งมากเลเวล3เจอศัตรู
โอ้ดูสิมีคนเต็มตรีเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
พวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้แน่
ทั้งทีมถูกกำจัดแล้วที่
พลังแห่งการมองเห็น
ศัตรูถูกน็อกแล้ว skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ศัตรูมากมายถูกน็อกแล้ว
มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย
ฉันกำลังถูกยิงสหายฉันสังหารศัตรูแล้วหวังว่าลูกของ
มีศัตรูอยู่ตรงนี้มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวล3
กำลังรักษานี่มันนานเกินไปแล้ว
เรียบอทเดือดจัด
อืม
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่มีศัตรูอยู่ตรงนี้
พบศัตรู
กำลังยิงโจมตีศัตรู
เราถูกรุมมีหลายทีมโจมตี
ฉันลุยแล้วนะ
กำจัดศัตรูได้ฉันกำลังชาร์จเกราะกำลัง reload
มีการต่อสู้
กำจัดศัตรูแล้ว
มีคนอื่นมาและพวกเขาก็ไม่ได้มาขายไก่ให้ฉันด้วย
พบศัตรู
กำลังยิงต่อสู้
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
กำลัง reload
สังหารศัตรูแล้ว
กำลังโดนยิง
มีเพื่อนกำลังมาสังหารเราเพิ่มมีอีกทีมอยู่
พวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้แน่
ทั้งทีมถูกกำจัดแล้วทีนี้เราก็สามารถเก็บไอเทม
กำลังชาร์จเกราะนะครับ
กำลังพักรักษาตัว
แห่งวงเบลเลอร์เหลือสองทีมเดือดจัด
ธรรมชาติ
กำลังโดนยิง
กำลังสแกนพื้นที่
ศัตรูนั่นถูกซอยร่วงแล้วมีคนเต็มตรีเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรา
ฉันสังหารศัตรูแล้วหวังว่าลูกของฉันจะเห็นนะเจอศัตรู
ผมว่าปืนผมว่ามันเป็นที่เซิร์ฟหน่วงหรือมันเป็นที่ปืน
มี care package กำลังส่งมา
ผมว่ามันปรับเหมือนเขากับนี่เลยเขาใน PC เลย
แค่แพ็กเกจ เจ๋ง